สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดขอนแก่นได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2532 จนถึงปัจจุบันนี้มีนายกสมาคมจำนวนทั้งสิ้น 15 ท่าน ในปีบริหาร 2565 ถึง 2567 ดำเนินบริหารงานโดย คุณวันเพ็ญ เกษมสันต์ ณ อยุธยา นายกสมาคมพร้อมคณะกรรมการได้มุ่งมั่นทำงานให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และภายใต้วัตถุประสงค์ของสมาคมจนทำให้กิจกรรมต่างๆที่ทำประสบความสำเร็จตามเป้าประสงค์โดยในแต่ละฝ่ายได้ดำเนินกิจกรรมที่โดดเด่นในทุกๆด้านและให้ความร่วมมือทางภาครัฐและภาคเอกชน กิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ อาทิเช่น โครงการดินสอสีกับจิตรกรน้อย ปลูกป่าให้เยาวชนรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กิจกรรมผู้หญิงนอกรอบ ให้ความรู้กลุ่มสตรีในชนบทด้านการค้าและการบัญชี สมาคมมุ่งมั่นที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ในการรักษาสิ่งแวดล้อมให้เป็นกิจกรรมที่โดดเด่นหนึ่งกิจกรรมที่ภาคภูมิใจ และได้ทำกิจกรรมมาต่อเนื่องโดยตลอดภายใต้โครงการ V แยกขยะ โดยการให้ความรู้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงมลพิษที่เกิดขึ้นจากขยะอิเล็กทรอนิกส์และรู้จักแยกขยะให้เป็นหมวดหมู่ สมาคมได้สนองนโยบายของสหพันธ์ซึ่งเป็นนโยบายระดับประเทศสู่องค์กรสมาชิกเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนรู้จักวางแผนการเงินและการออมทรัพย์ภายใต้โครงการรณรงค์สร้างวินัยทางการเงินและได้ขับเคลื่อนโครงการจนเป็นรูปธรรม โครงการทิ้งถูกผูกโบแดงโดยยังแคเรียไว้ก้าวหน้าร่วมกับชุมชนในจังหวัดขอนแก่นร่วมรณรงค์คัดแยกขยะติดเชื้อในช่วงแพร่ระบาดโควิด -19 กิจกรรมส่งเสริมการใช้ผ้าไทยและวัฒนธรรม เช่น ร่วมรำบวงสรวงศาลหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดขอนแก่นทุกปี กิจกรรมส่งเสริมขอนแก่นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่ สมาคมมุ่งมั่นสู่การพัฒนาอาชีพสตรีเพื่อสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มสตรีผู้ทอผ้าไหมอันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในกิจกรรมส่งเสริมผลิตภัณฑ์ผ้าไหม อาทิเช่น ผ้าไหมลายนพเก้ากลุ่มทอผ้าบ้านดอนข่าผ้าลายแคนแก่นคูนซึ่งเป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นกลุ่มทอผ้าบ้านหัวฝายอำเภอชนบทและส่งเสริมผ้าพื้นถิ่นของกลุ่มทอผ้าบ้านดอนช้างอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โครงการรู้เท่าทันมัจจุราชสีชมพูรณรงค์และให้ความรู้แก่สตรีในเขตเทศบาลนครขอนแก่นได้ตระหนักรู้และมีโอกาสได้ตรวจมะเร็งเต้านมเบื้องต้นอย่างทั่วถึง กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์อื่นๆ เช่น คนขอนแก่นไม่ทิ้งกันออกช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ตั้งโรงทาน กิจกรรมวันเด็ก การเข้าร่วมกรรมฐานฝึกสมาธิเพื่อเป็นการส่งเสริมพุทธศาสนา กิจกรรมวันสงกรานต์เป็นการส่งเสริมด้านวัฒนธรรม บริจาคเครื่องมือแพทย์ ประชุมสัญจรยังสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครราชสีมา นครศรีอยุธยา เลย สัตหีบ นครพนม เชียงใหม่ เป็นต้น เรามุ่งมั่นในการทำงานโดยพลังรักสามัคคี สานต่อรุ่นสู่รุ่น ชาวสธวท.ขอนแก่นฝากไว้ให้จดจำตลอดไป